ตัวครีมอาร์แกนที่หลายคนใช้ประจำใช้กันมาเป็น 10 10 กระปุกแล้วคนใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันนุ่มชุ่มชื้นดีมากเลย ผิวเนี่ยใสขึ้นนะคะ ดูอ่อนเยาว์มากขึ้น ครีมอาร์แกนถ้าหยุดใช้ผิวจะกลับมาแห้งไหม วันนี้ลูกปัดมีคำตอบค่ะ คนใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันนุ่มชุ่มชื้นดีมากเลย แต่พอหยุดใช้ทำไมรู้สึกผิวมันแห้ง จริงๆแล้วผิวของคนเรานะคะ ถ้าคุณไม่ได้ทาครีม ไม่ทามอยเจอไรเซอร์ให้เพียงพอนะ ผิวมันมีแนวโน้มที่จะแห้งอยู่แล้วทั้งปัจจัยจากอายุที่เพิ่มขึ้น มลภาวะนะคะ เรานอนในห้องแอร์อาบน้ำอุ่นนะคะเดินเจอแสงแดดนะคะแล้วก็ดื่มน้ำน้อยด้วย เนี่ยเป็นปัจจัยเลยที่ทำให้ผิวมันแห้งอยู่แล้วค่ะ ครีมตัวนี้ที่หลายคนรู้สึกว่าใช้แล้วต้องใช้ต่อ เพราะว่ามันเน้นเติมความชุ่มชื้น มีไฮยาลูรอนิกที่เติมน้ำให้ผิวเป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้ปลอดภัยค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 3 ปีขึ้นไป รอบดวงตา ลำคอ ผิวหน้า แนะนำว่าให้ใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อคงสภาพผิวให้ยังคงนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ดูอ่อนเยาว์นะคะ